สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้ก็ กำลัง สีเฮ็ดหยังก็ไง
โอ้ยลาบนก
<laughs> ผู้เฒ่าว่าลาบนกบนะค่ะ อันนี้เป็นก้านกล้วยเนาะค่ะ อันที่เห็นน่ะคือนกหยัง นกเขานกขุมนกเจ้า
เขา
นกเขาปะนะค่ะ นกเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องล้างมือป่ะนี่เฮ็ดกับเขาวนี่
บ่
บ่ล้างมืออีกแล้ว โอ้เฮ็ดลับความนัวแม่นบ่ <laughs> ฮะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตากึกค่ะแม่นตากึกเฮ็ดหยังดอกพี่น้อง โอ้ตากึก อันนี้เป็นหัวอาหารพุ่นนะคะ เป็นหัวอาหารสำหรับ หัวนมปะนะคะ แล้วก็มีพรีมิกพุ่นนะคะเพิ่นใส่พรีมิกลงไปน้ำ อันนี้คือเคล็ดลับในการเลี้ยงงัวค่ะ หัวอาหารนี่เป็นชนิดผง โดนๆเพิ่นก็ใส่เทียละค่ะพอดีว่ามื้อนี้เพิ่นเห็นโบ <laughs> ถือโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอา พรีมิกมาผสมให้เบิ่งโป้ขึ้นบ่นะค่ะ โป้ขึ้นดี อันนี้เป็นแร่ธาตุงัวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นแร่ธาตุที่เฮ็ดโอ้ยสองซ้อนพอเด้อเออโอเคพอแม่นเราสิใส่ห่อสามซ้อน เป็นแร่ธาตุเนาะค่ะ ที่ซอยในเรื่องการเจริญเติบโตจังซี้ค่ะ เป็นสัตว์เร็วจังซี้ค่ะ ซอยในทุกเรื่องแหละค่ะ พี่น้อง โป้ขึ้นมานะค่ะเพิ่นว่าโป้ขึ้น โป้ขึ้นเลยโป้น่ะ เบิดเออพุ่นน่ะโป้ขึ้นเลยมานะค่ะ พี่น้องต้องอันนี้น้ำบะนะแล้ววะ <laughs> เนี่ยค่ะ พี่น้องก็ใส่ประมาณนี้แหละค่ะ ไปให้งัวเพื่อบำรุงงัวเนี่ยเนาะค่ะ แต่ที่จริงช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้ให้หรอกค่ะ เพราะว่าหญ้าหลาย แต่เพิ่นก็เห็นโบถ่ายคลิปเนาะเพิ่นก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อ่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งลาบนกเฮาต่อค่ะ
กินเถอะว่า
เอาอย่างมาให้ห้วยกว่าซุ้มเนี่ย
นี่ค่ะสำหรับ ลาบนกปูดนะคะ เคล็ดลับความนัวคือทำกับข้าวไม่ล้างมือผัดวะ <laughs> เซ็นเซอร์ไว้แน่เหล่าขาวนะ
เนี่ยเธอก็จะหันมาถึงบ่
เขา
คือว่าเขา
<laughs> เอ้ย70 ปีปะนั่นก็แก่เหล่าอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง
ไปวัดไปว่าเขาบ่เขาพรรษา
พุ่นน่ะ อันนี้คือ 40 ดีกรีนะคะ 40 ดีกรีย่างไว้แล้วพุ่นเด้แม่เอามากินก่อน
เอาคือว่าจะย่างลูกเทียนไว้กัน หาพุ่นอ่ะ70 ปี
ไม่ใช่40ดีกรีคือเหล่าเจ้าก็ได้ไงเป็นบ้าติ
ไปแม่
<laughs> อายุ74 ปีนะคะยายเฒ่าของเราลาบนกเฝ้าไปลาบนกจะกินข้าวแลงน้ำนะหิวข้าว
เอาแม่อยู่ใส่ก็ไม่เห็น
<coughs>
ลูกเทียน
อ้ายฟังไหมนะ <laughs> อิ๊วพระเจ้าแซ่บแท้ยาย โอ้ยแมงวันหลายโพด
น้ำจิ้มบ่มีนะโบ
น้ำจิ้มเมื่อวานนี่เหลืออยู่ได้ไหม
โอ้ยเหลืออยู่มันก็น้อยๆกูก็จิ้มมาเขาตู้เย็นไว้แล้วมื้อเช้านี่ก็
เตี๋ย ไปฝ้าวไปลาบเสท่านผู้ชมเบิ่ง
เอาสิเฝ้าไปไหนเด้อเนี่ย
ถึกด้าแล้วพี่น้องถึกด้าแล้วถึกผู้เฒ่าด้าแล้ว ชอบ อันนั้นคือน้ำปลาแดกติไง ห้าลาบนกใส่น้ำปลาแดกน้ำเตี่ย
เอา ลาบแห้งดีเด้อเนี่ย ก็ใส่น้ำปลาแดก
ใส่น้ำปลาแดก เอาเห็นลาบหมูไม่เห็นใส่น้ำปลาแดกเนาะ
เอากับหมูเนาะ ก็งัวก็ยังบ่ใส่
ไม่ใช่ว่าลาบนกจะต้องใส่น้ำปลาแดกลาบงัวลาบหมูบ่ใส่ค่ะแต่ว่าลาบนกต้องใส่บ่นะ
ลาบนกก็คือลาบปลา
ทำไมลาบนกกับลาบปลาต้องใส่น้ำปลาแดกลาบหมูกับลาบงัวทำไมบ่ใส่น้ำปลาแดก
มันก็โตใหญ่ก็บ่ใช่หรอก
เหตุผลคืองัวกับหมูตัวใหญ่บัดนะค่ะนกกับปลามันตัวน้อยเลยใส่น้ำปลาแดก
เบิ่งมึงเหี่ยวเหี่ยวดูได้ดูดี
อิ๊ว โทษนะ ชอบแบบ ชืบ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 โอ้แมงวันหลายว่ะไง ถ้วยน้อยๆนั่นคือ คาซอยเด้พี่น้อง เดี๋ยวมันนี้สิกินข้าวก้อนให้เข้าบ้านค่ะ
ไว้เฮ็ดไว้เถอะ ไว้ เอาไว้บ่เห็นหุงฮอด ว่ามีตับเด้
ชึบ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 ปูน นี่เรียบร้อย
ก็ไปบักหูดมาแน่นำ ไปหูดมาให้แน่ไป
ใบบักหูดเด้ทุน่ะเสียงปลาบ่อนตู้มมาดึง อันนี้ใบมะกรูดนะคะ น้ำมัน ปักคันคันได้พี่น้อง เอาใบแก่ๆมันค่อยสิหอม ใบเกล็ดแกร่ โชเมบ นี่เออมานว่าแล้ววะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ได้แล้วนะคะวัตถุดิบของเรา
เอาขวดกับขวดกันวะ มันสิว่าเจ้าว่าซั่น
ได้แล้วใบมะกรูดของเรานะคะ อ่ะยาย ซอยใส่
บ่เห็นหงเด้อนะเนี่ย
โอ้ระวัง เฮ็ดราบนกนะคะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวนทางนี้ที่จริงเมื่อวานนี้บ่ทันได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งค่ะ ที่จริงตรงนี้มีแปลงทั่ว นี่ เชเวียบ ลูกใหญ่ๆเลย เด็ดปืบ บักทั่วเขาไม่ได้ฉีดยา <laughs> มีกี่หน่วยนี่ยายสิมีอยู่หน่วยเดียวดังตินี่ นี่ค่ะเมื่อกี้เสียงปลาบ่อนพูน ปลาขึ้นมากินหัวอาหารนะพี่น้อง อยู่ตรงกลางเลยค่ะ นู่นนู่นนู่นอุ้ยหอมมากเดี๋ยวเราไปดูลาบนกกันค่ะ
ว่าเป็นตาแซ่บพี่น้อง
เป็นจะแซ่บจริงๆด้วย
หอมตัวละลาบนกอะนะมันบ่ขมเด้มันบ่
โอ้ยแมงวันเยอะมากเลย
เยอะกะจ้างมันกินน้ำกันโลด
หมายถึงให้แมงวันกินน้ำหรือเฮากินแมงวันกับลาบนก
กินแมงวันเลย
กินแมงวันกับลาบนกวันนะพี่น้อง อยู่ทงเนาะค่ะแมงวันก็เลยหลายมะนาว เบยคนตัวละตัวละตัวละ พริก อันนี้เขาขวาเองป่ะไง เลยขวาเองนะจ้าขวาเองจ้ะ พริกแล้วก็ อะไรเอ่ยข้าวคั่ว
รถดีเขามา
<laughs> อันนี้ข้าวคั่วนะจ๊ะ พัวใส่ ผงชูรสเดี๋ยว ไม่ใส่ไม่ได้นะผงชูรสอะยาย นี่คนตัวละตัวละตัวละหอมห่วยห่วยจ้า หอมห่วยห่วยไปเลยจ้าโอ้ใส่เวอร์แล้ว
ว่าดอก
เฮ้ย อันว่างหันคือข้าวคั่วเด้อค่ะอันนี้คือผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพัวลงไป พัวลงไปพี่น้องสองยกนะคะผงชูรสลงไปสองยกเต็มเต็มค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บเลยสัตว์วะ ตัวละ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 แล้วก็ ผักค่ะ ใส่ลงไป พึบ คนค่ะพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆนะคะเบิ่งใกล้ๆนะคะสำหรับใครที่กำลังหิวข้าวค่ะ เบิ่งใกล้ๆเบิ่งหน้าคนเฮ็ดเนี่ยยิ้มหวานหน่อยยาย สามสี่ <laughs> หวานแล้วบอก
หวานเลย
<laughs> มาซิมเบิ่ง
แมงวันเยอะ
ซิมมาอย่างนั้น
เอามาซิมติ
ข่อยกินโบกนึงเลย
จับเมียบเข้าปาก แซ่บบ่ค้นต่อค่ะแสดงว่าบ่แซ่บค้นต่อ
นั่งน้ำปลานะ
<laughs> น้ำปลาปะนะ สงสัยน้ำปลาแดกสิบ่ค่อยนัวเด้นี่พี่น้อง อร่อยมากค่ะ นะครับ หวานมากเลยเนี่ยจะฉีดยาป่ะนี่
บอกว่าฉีดจักเทีย
ไม่มีฉีดยานะคะกินแล้วเพราะว่าไม่ได้ล้างเมื่อกี้เลยตกใจ คนตัวละตัวละ รอบสองจ้ะ เลียมือเสร็จแล้วก็มาต่อยต่อค่ะพี่น้องแต่เป็นโควิดก็ตายน้ำกันเบิดนี่ล่ะ โอเคเสร็จแล้วนะคะลาบนกของเรา เดี๋ยวแรงนี่โบสิกินข้าวหนีอีกแล้วนะคะ เมื่อเดี๋ยวไม่อยากแต่ไม่อยากกินข้าวแล้วกินข้าวบ่อิ่ม
โทรไปบอกพี่ไก่แน่ว่าสิกินข้าวนี่นะ
เฮ้ย ลาบนก ไม่ได้กินมักง่ายเด้อลาบนกเขาพี่น้อง นกเขายิงเตี๋ย
เขาจับได้
โอ้ นกเขาจับได้ วันพาบ่นี่ค่ะนกเจ้าอ่ะ ค่ะ อ่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้เนาะค่ะท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปวิถีชีวิตในชนบทค่ะสำหรับผู้ใดคิดฮอดบ้านคิดฮอดซองนะคะ ฝากช่องบ้านทุ่งสตูดิโอไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ